ในร่มแท้ๆนะฮะ
นี่นี่นะครับ
อาจารย์แบบ
นะครับ
อาจารย์ตรงนี้ตรงนี้ในร่มจริงๆ ในร่มจริงๆนะปกติไม่ออกครับแบบนี้ไม่ออกฮะ
ครับ
จะไม่ออกฮะแบบเนี้ย
เหรอ
อันนี้ถือว่าอยู่ในร่มจริงๆฮะไม่มีแสงไม่มีอะไรเลยฮะแบบนี้ไม่อยู่ในร่มจริงๆครับเนี่ย นี่ก็ออกมาอยู่ฮะ
โอ้โห
นะอยู่ในร่มจริงๆฮะปียี่สิบปีไม่เคยออกแบบนี้ฮะมีปีนี้ที่ที่ที่อยู่ในร่มมันออกไม่น่าเชื่อนะอยู่ในร่มฮะไม่มีไม่มีแสงเลยฮะแบบเนี้ย
แต่ก็ออก
ก็ออกครับ เพิ่งชอบมาเต็มต้นอย่างเนี้ยสิบปียังไม่เคยทำให้ชอบแบบนี้เลย
อ๋อ
ออนซอนฮิวพลัสครับในรอบสิบปีผมมันไม่ไม่เคยชอบแบบนี้นะฮะ
ปกติสิบปีก่อนหน้านี้มันจะเป็นยังไงครับชอบ
มันมันออกเป็นบางต้นอันนี้นี่ออกจริงๆแล้วผู้หมวดมันมันยังได้อยู่นะฮะบางที
ครับ
คิดว่ามันจะหลุดผมว่าน่าจะได้อยู่นะที่ใต้ร่มแบบ เนี่ยมันจะออก
ปกติมันออกไหมครับ
มาไม่ค่อยออกครับ
อันนี้ในร่มนะครับเห็นอาจารย์เริงบอกว่า
ในร่มในร่ม นี่จะจะออกฮะ
มันก็จะออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ปกติมันจะออกข้างบนนะข้างบน ออกข้างบนมาที่มันได้แสงฮะแต่ตัวนี้เห็นว่ามันมันช่วยใน
อ๋อ
ในด้านแสงเงาฮะ
ครับ
ก็ผมก็ลองตอนแรกไม่เชื่อก็ก็ออกจริงๆฮะ
อ๋อตอนแรกนี่อาจารย์ไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันจะออก
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อฮะเห็นเขาออกคลิปออกอะไรแล้ว
ครับ
ผมก็ยังไม่เชื่อนะ
มันออกเฉพาะตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะมันมันจะออกในร่มแบบเนี้ย
นะฮะ
ถ้าปกติมันจะออกยากมากฮะในในในร่มในเงาแบบนี้นะฮะ
ดึงถึงไหมครับ อ๋อไหนนะช่อมันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ครับช่อ ช่อมันฮะแบบนี้ฮะ
โอเค
ครับ
ปกติมันจะไม่ออก
ในร่มมันไม่ไม่ออกครับแบบในในร่มแบบนี้ฮะ
อ๋อแต่นี้ออก
แต่นี่ออกครับ มาหมดเลยครับเนี่ย
ปกติมันออกยากเลยครับ
ออกยากมากครับจะไม่ออกเลยเป็นส่วนใหญ่นะ
อ่าไหนไหนไหนดอกมันอยู่ไหน
ครับแบบนี้ฮะใช้ไอ ตัวเปิดตาดอกตัวอื่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยออกฮะ มันจะออกแต่ข้างบนฮะส่วนมากจะเป็นแบบนั้นแต่แต่ตัวนี้มาทั้งข้างล่างข้างบนรู้สึกว่าจะมาพร้อมกันอ่ะก็คือออกข้างล่างกับข้างบนพร้อมๆกันเลย
ครับ ครับ อืม
ปกติแล้วมันจะออกข้างบนฮะข้างบนนี่บางทีก็โตแล้วข้างล่าง ไม่มาเลยอย่างเงี้ยผมในในรอบสิบปีเพิ่งเพิ่งมาออกเต็มสวนแบบเนี้ยและยังมีอีกสวน <laughs> ไม่ออกหรือว่าออกได้น้อยมากๆไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันจะเป็นธรรมชาติของของลำไยเลยฮะ
ลำไย
มันจะมีการเว้นนะฮะมีการเว้นแต่แต่ตัวนี้พอช่วยช่วยได้เยอะมากครับแปลกครับมันแปลก
อืม ปกติถ้ามันอยู่ในร่มแบบเนี้ย
ไม่มีครับไม่ไม่ออกแน่ครับตัวนี้ไม่ออกฮะถ้าเป็นไอ้ของของใช้ตัวอื่นน่ะ
ฮะ ครับ
มันจะไม่ออกนะปกติเนี่ยฮิวพลัสนี่ รู้สึกว่าช่วยได้มากถ้าถ้ามันออกในร่มเนี่ยลูกมันจะสวยฮะ
อ๋ออันนี้มันออกโหสะพรั่งเลยครับอาจารย์
ครับออกสะพรั่งเลยมามา มาอยู่มาเรื่อยๆเลยครับเนี่ยเนี่ยช่อมันจะ จะใสแล้วมันขาวแบบนี้
อันนี้อยู่ในร่ม
ในร่มหรือว่าจะอยู่ข้างนอกก็ช่อก็สวยฮะช่อเดินดีมากฮะ
อาจารย์ใช้ฮิวพลัสหลังจากราดสารกี่วันครับสูตร
สิบสิบแปดถึงยี่สิบวัน
สิบแปดถึงยี่สิบวัน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เว้นไป
เว้นไปเจ็ดวัน
เจ็ดวันฉีดอีกทีนึง
ฉีดอีกครั้ง
แล้วก็อีกเจ็ดวัน
ครับ อีกเจ็ดวันก็เป็นการบำรุงช่อ
อ๋อ ก็ใช้ฮิวพลัสไป
ครับ ครับใช้ฮิวพลัสไป
ตอนที่ตอนที่หลังจากราดสารที่ใช้ฮิวพลัสอาจารย์บวกตัวอื่นด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ได้บวกเลยฮะใช้แต่ฮิวพลัสอย่างเดียว
ครับ อ๋อ หลังจากราดสารไปสิบแปดวันนี้ครับ
ครับใช้ฮิวพลัสอย่างเดียวเลยฮะ
นับตั้งแต่วันราด
ครับ
ไปถึงวันที่สิบแปด
นับตั้งแต่วันราชหนึ่งวันที่สิบแปดสิบเก้าวัน
สิบเก้า
ครับ
เล่นเลย
เล่นเลย พ่น
อ๋อ สองซอง ต่อน้ำ
สองซอง ครับ
ต่อน้ำกี่ลิตรครับอาจารย์
ต่อน้ำสองร้อยลิตรฮะ
อ๋อ ปกติ
ครับตรงตรงนี้ฮะ ตรงนั้นเริ่มบานแล้วฮะ
อ๋อ นู่นโคน
ตรงนั้นครับเริ่มบานฮะ ไอไอตัวที่ที่เห็นนั่นน่าจะเป็นตัวเมียครับเนี่ย
เหรอครับโอ้โหนี้เซียนของจริงครับผม
อ่าตัวเมีย ครับตรงตรงนั้นที่มันออกมา แล้วมันมีไอ
อืม โอ้ ปกติถ้าในร่มแบบนี้ก็เรียบร้อยไม่มีออกแล้ว
ครับไม่มีออกแล้วฮะ
อันนี้ออกไหมครับนู่นอะ
อันนี้ออกครับออกครับนี่ครับในร่มเนี่ยมันมันออกครับ
เนอะ
มันออกมา
อือหือ
นะ อันนี้มันเป็น ก็ ถือว่า ดีมากๆครับนี่ครับ
ครับ
ที่ที่มันนี่มันออกออกหมดเลยฮะแบบนี้
นี่
ครับในร่มในเงาฮะที่อยู่ในตั้งแต่ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ ดินก็ออกหมดเลย
โอ้ ใกล้ๆดินก็ออกหมดเลยไหมครับ
กะว่าปีปีหน้าอาจจะได้ตัดต้นนะต้นมันติดกัน
อ๋อ ต้นมันติดกันเยอะ
แต่แต่นี้ผมไม่ต้องตัดละ
ครับ
ผมก็แค่ตัดแต่งตัดแต่งไอ้ เวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเราก็ตัดตัดออกสัก
อืม
อ่าสักศอกสัก แค่เนี่ยแล้วมันก็จะโตมาอย่างนี้
ครับ
ก็ถ้าถ้ามีตัวช่วยแบบเนี้ย ถือว่า ไม่มีปัญหาละสำหรับ
อาจารย์
ระยะลำไยระยะชิดมันจะดีตอนที่ลำไยต้นเล็กฮะมันจะได้ผลผลิตเยอะ
ครับ
อ่าเพราะว่าจำนวนต้นมันเยอะฮะแต่ถ้ามันโตขึ้นมาลักษณะแบบเนี้ยมันยากสำหรับเกษตรกรละถ้าแบบนี้
อ๋อ ครับ
ไม่มีปัญหาแล้วครับ
ไม่มีปัญหานี่คือมันออกใช่ไหมครับอาจารย์หรือยังไง
คือ มันออกฮะมันออกแล้วผมก็คราวต่อไปเราก็แค่ตัดแต่งพอเหมาะก็พอละไม่ต้องไปตัดตัดต้นละฮะเคยดูแต่ผมไม่เชื่อนะครับไม่เชื่อแล้วก็เลยมาลองดูที่สวนปกติมันไม่ออกฮะแบบเนี้ย
ใช่ไหมครับ อ่ะปกติมันไม่ออก
ครับถ้าบอกเขาเขาก็ยังไม่เชื่อนะต้องมาให้เห็นกับตา
ต้องเห็นเองตอนนี้เชื่อยังครับอาจารย์
ครับ เชื่อเชื่อ
<laughs> ความยากของการทำลำไยมันอยู่ช่วงไหนครับ
ในร่มในเงา มันอยู่ช่วงทำช่อเนี่ยทำช่อเนี่ย
ถ้ายากที่สุดอะ ช่วงนี้ใช่ไหมครับก่อนที่ออก
ครับช่วงเนี้ยช่วงที่ทำช่อ
ครับ
ถ้ามันพลาดไปมันต้องเสียไปเสียโอกาสไปหนึ่งปี
อย่างที่อาจารย์บอกอะเนาะ
ครับครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะทำให้มันออกได้ทุกครั้งมันมีปัจจัยอยู่หลายอย่างเนาะ
พอบอกได้ไหมครับอาจารย์
ก็คือหนึ่งเราจะต้อง การเตรียมต้นอ่ะที่ดี
ครับ ครับ
การดูแลลำไยให้ถูกถูกต้อง
อือฮึ
อ่าแล้วก็สภาพดินฟ้าอากาศก็สำคัญ
ครับ
ครับโดยเฉพาะพวกฝนพวกความแล้งอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันแก้ปัญหาตัวนี้ได้นะผม ว่ามันน่าทึ่ง
ใช่ไหมครับ
แล้วก็น่าทึ่งจริงๆฮะมันมันออกฮะลุ้นลุ้นมากๆ
ครับ
เอาไปให้เพื่อนใช้น่ะเพื่อนก็ยังไม่แน่ใจก็ยังไปบวกตัวอื่นอีกอ่ะผมไม่บวกฮะแล้วสุดท้ายมาก็แกก็ยอมเชื่อแล้วตอนเนี้ยได้สองสามวันนี่มันมาเลยฮะก็คือมันช่วย ช่วยให้ให้ตาดอกขยับ
ปกติกี่วันครับถึงจะเห็นตาดอกขยับ
ถ้า โอ้มันบางทีก็เกือบเดือนฮะ
ฮะ
แต่อันนี้ได้ยี่สิบกว่าวันอ่ะได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสามวันมันมาเริ่มมาเลยฮะหลังจากตัวนี้ผมมั่นใจครับผมมั่นใจมากๆของของเนี่ยมันมันมี
แล้ว ครับ
เออมันเป็นตัวช่วยที่ดีที่ที่สุดแล้วตอนนี้ผมผมมั่นใจจริงๆฮะระยะชิด
มันมันไม่เหมือนสวนเมื่อกี้ที่เราเดินนะครับ
ครับ อันนี้ลำเป็นลำไยระระยะชิดฮะมันออกหมดแล้วฮะวันนี้แบบนี้ถือว่า แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะแบบนี้ฮะมันออกหมดแล้วครับเนี่ย อันนี้จะเห็นชัดฮะ
ครับ ครับ
จะเห็นชัดมากๆครับก็คือมัน มันออกในร่มปกติมันไม่ออกฮะแล้วก็ผลผลิตเราจะได้หมดแล้วแบบนี้
อืม อย่างนี้ได้หมดใช่ไหมครับ
ต้นนี้ทั้งต้นฮะต้นนี้ทั้งต้นจะได้หมดเลย
เหรอปกติมันจะไม่ออก
ก็คือตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปปกติมันได้แต่ข้างบนฮะ
อ๋อ ครับ
ระยะที่มันได้ได้แสงแค่นั้นเอง
อือฮึนี่ครับ นี่ก็ใช่นี่
ครับก็ใช่ฮะ ครับ
โอ้โห
ในร่มแท้ๆนะฮะ
นี่นี่นี่ครับ
อย่างแบบนี้ฮะ
ไหนครับ
อาจารย์ตรงนี้ตรงนี้ในร่มจริงๆ ในร่มจริงๆนะปกติไม่ออกครับแบบนี้ไม่ออกฮะ
ครับ
จะไม่ออกฮะแบบนี้
เหรอ
อันนี้ถือว่าอยู่ในร่มจริงๆฮะไม่มีแสงไม่มีอะไรเลยฮะแบบนี้ไม่อยู่ในร่มจริงๆครับเนี่ย นี่ก็ออกมาอยู่ฮะ
โอ้โห
อยู่ในร่มจริงๆฮะ
อ๋อ นี่ใช่ไหมที่อาจารย์
ไม่เคยมีครับ
ครับ
ปียี่สิบปีไม่เคยออกแบบนี้ฮะมีปีนี้ที่ที่ที่อยู่ในร่มมันออกอะไม่น่าเชื่อนะอยู่ในร่มอะไม่มีไม่มีแสงเลยฮะแบบเนี้ย
แต่ก็ออก
ก็ออกฮะ
ระยะชิดดูนะครับ
ครับ
เนี่ย
มันติดกันหมดเลยฮะ
ปกติมันต้องเป็นเกือบสิบเมตรนะครับ
ครับต้องสิบเมตรอันนี้ประมาณห้าหกเมตรพ่นไปสามรอบแล้วครับ
สามรอบ
รอบแรกยังเห็นเลยฮะรอบแรกนี่มาประมาณสักยี่สิบกว่าวันนี่มันมันก็ก็ออกมาคนงานมาสางกิ่งทางด้านโน้นอ่ะตอนที่ผมใส่ได้ยี่สิบวันอ่ะผมมาชี้ให้เขาดูเนี่ยมันจะเริ่มออกตั้งแต่ข้างในไปเลยฮะเขาก็แปลกใจนะเออมันใช่แล้วนะมันใช่แล้วตอนนี้เขายังไม่ได้มาเห็นนะถ้าเขามาเห็นตอนนี้เขาเขาจะทึ่งกว่านี้ฮะครับถ้าถ้าเป็นลำไยระยะชิดนี่ลองลองใช้ตัวออนซอนฮิวพลัสจะช่วยเราได้ในด้าน
ครับ
ที่ลำไยที่อยู่ในร่มในเงาหรือว่ามันได้รับแสงน้อยเนี่ย ช่วยได้ดีตรงนี้ยิ่งตรงนี้ยิ่งชัด
เป็นไงครับ
อยู่ในร่ม
อ่ะ
อยู่ในร่มก็ยังออกมาสวยฮะ แล้วก็ที่มันดีนะครับช่อมันจะจะขาว
อันนี้ยังไงครับอาจารย์โทษที
ช่อมันขาวนะช่อมันจะจะใสแล้วมันขาวแบบนี้
อันนี้อยู่ในร่ม
ในร่มหรือว่าจะอยู่ข้างนอกก็ช่อก็สวยฮะ มันจะขาว
ครับ
อ่าถ้าช่อที่ออกเหลืองเหลืองแดงแดงอันนั้นเขาเรียกว่าช่อไม่ค่อยเดินนะ
ครับ
ช่อไม่ค่อยเดินแต่ไอตัวนี้ช่อมันจะสวย
อันนี้ช่อเดินเหรอครับ
ครับช่อเดินดีมากฮะ
ถ้าช่อเดินแล้วมันจะดียังไงครับอาจารย์
จะดีเขามันจะ ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องไอ้ เรื่องที่มันจะหลุดจะร่วงไปเงี้ย
ตอนนี้เราอยู่ในสวนลำไยของอาจารย์เรืองครับที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ
ครับเรือง
ตอนนี้สวนเนี่ยเป็นสวนที่ที่สามแล้วที่เราเดินเข้ามานะท่านกำนันเนาะ
ครับครับ
เมื่อกี้ที่เราไปดูมันเป็นระยะห่างนะครับ แต่นี่เป็นสวนระยะชิด
ครับ
อาจารย์บอกว่าถ้าระยะชิดเนี่ย
มันมัน มันเป็นปัญหาเรื่องการไอออกดอกของลำไยเนี่ยที่ตรงมันชิดกันมันจะไม่ออกฮะ
ครับ
แต่อันนี้มันมาเกินร้อยฮะให้ให้ความพอใจร้อยยี่สิบ
ครับ
คือมันเกินเกินที่ว่าความตั้งใจเราว่า
ยิ่งเป็นระยะชิดแบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์มันจะออกยากหรือแทบไม่ออกเลยเหรอ
ครับ มันออกยากมันออกยากฮะแทบจะไม่ออกแต่ว่า ออนซอนฮิวพลัสนี่ช่วยช่วยได้เกือบยี่สิบปีนี่เพิ่งมาปีนี้ ที่เห็นแบบนี้นะก็คือมันออกออกมาเต็มตั้งแต่ข้างล่างปกติแล้วมันออกแต่ข้างบนถ้าข้างบนได้ที่ได้แดดได้แสงได้เงานี่ไม่มีไม่มีปัญหาแต่ไอตัวนี้มันมันช่วยเราปกติมันจะออกประมาณสัก
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่อันนี้มันมากกว่า แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือออกเกือบ
ทุกทุกยอด
ทั้งทั้ง ทุกยอดอะ
อ๋อที่อาจารย์พูดแบบนี้ก็คือไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคือ
ครับ ครับ ผมไม่ได้ โฆษณาแต่ว่าเราเรา
อยากให้พี่น้อง
อยากให้ใช้ใช้ดีก็บอกต่อกันผมเป็นคนใจบุญให้ให้
ครับ
ให้ความรู้แก่
สาธุ
คนอื่นทั่วไปอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
ถ้างั้นฝากบอกบุญต่อเลยครับสำหรับคนที่เป็น
ครับถ้าถ้าถ้าเจอปัญหาแบบผมก็คือปลูก
เจอปัญหาคล้ายๆอาจารย์
ระยะชิดนะของของแม่โจ้เนี่ยเขาบอกแนะนำให้ปลูกระยะชิดนะแต่พอมันมีปัญหาแบบ มันตัวเอ่อต้นโตมาเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาแบบนี้ฮะก็คือออกออกดอกยาก แต่ว่าตอนนี้ มีมีตัวออนซอนฮิวพลัสมาช่วยนี่ สุดยอดละสุดยอดเลย
ใช้ได้แน่นอน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เรืองมากนะครับที่ให้ข้อมูลกับเกษตรกรพี่น้องเราถ้าใครไม่แน่ใจสอบถามที่อาจารย์เรืองอีกรอบนึงครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับครับ ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
เตรียมหน้ามาได้แจก โอ้